บอสตินณวัฒน์ยังคงเดือดอย่างต่อเนื่องล่าสุดฝากข้อคิดให้เฌอเอมลั่นต้องทำตามที่บอกนี้ ถึงจะอยู่กับแกรนได้ เกิดเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ให้ทางบ้านร่วมเข้ามา popular vote นางงามที่ตัวเองชื่นชอบ และคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด 3 อันดับแรกจะได้ดูดวงกับหมอแพม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเฌอเอมชยาธนุส สอนทัศน์มิสแกรนด์ลำพูน แต่กลายเป็นว่าเฌอเอมไม่ยอมดูดวง เพราะเหตุผลในเรื่องของศาสนาจน ณวัฒน์ ร่ายยาวสั่งสอนจนบรรดาแฟนนางงามกำลังถกกันหนักมากถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว ซึ่ง ณวัฒน์นั้นได้ขอกล่าวว่าจะสอนให้ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคม มันคือความหลากหลาย การยึดติดในสิ่งบางสิ่งจะเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงของเรา พี่ดูดวงให้ตอนนี้ได้เลย เพราะงานศิลปินต้องใช้ศาสตร์ครบสูตร พี่ไม่ใช่พราหมณ์พี่เข้าพิธีพราหมณ์ทุกครั้ง ไม่ใช่คาทอลิกแต่เข้าโบสถ์เวลาไปต่างประเทศทุกครั้ง พี่ไม่ใช่มุสลิมแต่พี่ไปอินโดนีเซียพี่ อัสสลามุอะลัยกุมทุกวันคนที่ฉลาดเท่านั้นจะอยู่กับคนทุกประเภทได้ เฌอเอมต้องคิดให้ดีถ้าไม่ยอมอยู่กับคนทุกประเภทจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ถ้าเลือกประเภทจะได้คนแค่บางประเภท ศาสนาเป็นเพียงรสนิยมไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่จิตใจไม่ใช่หน่อเนื้อ มันไม่มีใครให้ชีวิต พระเจ้าก็ไม่ได้ให้ชีวิต พระอัลเลาะห์ก็ไม่ได้ให้ชีวิต พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ให้ชีวิตพ่อกับแม่ต่างหากที่ให้ชีวิต เพราะฉะนั้นถ้ายังคิดแบบนี้ นั่นคืออุปสรรคอันใหญ่หลวงของหนู สุดท้ายเฌอเอมน้ำตาคลอและจึงได้ขออนุญาตวางไมค์และกิจกรรมก็ดำเนินต่อไปปกติ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมที่ถกเถียงกัน ล่าสุดเช้านี้วันที่ 25 เมษายน บอสตินณวัฒน์ก็ยังเดือดอย่างต่อเนื่องเคลื่อนไหวแรงอีกครั้ง โดยได้อัพสตอรี่ IG ส่วนตัวระบุข้อความไว้ว่า ปากดี สมองต้องดีพฤติกรรมต้องดีด้วยถึงจะอยู่กับแกรนได้ หูยแรงมากค่ะบอส